อโมริมเสี่ยงเริ่มต้นฤดูกาลใหม่กับแมนยูด้วยปัญหายังเซ็นกองหน้าหาตัวใหม่ไม่ได้เลย สวัสดีค่ะหลินหลินนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันกับข่าวแมนยูอีกครั้งนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้หลินด้วยนะคะ ความพยายามของปีศาจแดงในการเสริมทัพในตำแหน่งกองหน้า ยังต้องพบกับอุปสรรคอีกแล้วนะคะทุกคน หลังจากมีข่าวเชื่อมโยงคว้าตัวเลียมดีแลบอูโกเอกิติเก้และวิกตอร์โยเคเรส รวมไปถึงลองดานโคโรมูอานีโอลิวัสกินเบนจามินเชสโก ไปจนถึงนักเตะฟรีเอเย่นอย่างโดมินิก คัลเวิร์ตลูวิน แต่ทว่าทั้งหมดที่กล่าวมานะคะ ก็ไม่ประสบความสำเร็จเลย รูเบน อโมริมนะคะ กุนซือชาวโปรตุเกสเพิ่งต้อนรับมาเตอุสคุนยาและไบอันเอมเบโมนะคะ ร่วมทีมด้วยค่าตัวรวมกันเนี่ยทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านปอนด์หวังที่จะเสริมความแข็งแกร่งให้กับกองทัพผีแดง เพื่อที่ทำให้แนวรุกเนี่ยมีความเข้มข้นและทำผลงานได้ดีกว่าซีซั่นที่ผ่านมา โดยทั้งคู่นะคะ ทั้งมาเตอุสคุนยาและก็ไบอันเอมเบโมนะคะ ทั้งคู่ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้ว โดยทำประตูรวมกันได้ สามสิบห้า ประตู แต่ด้วยผลงานในลีกที่แมนยูไนเต็ดทำได้เพียงแค่ สี่สิบสี่ ประตูในฤดูกาลก่อน อโมริมจึงยังคงต้องการเสริมกองหน้าตัวเป้าอีกหนึ่งตำแหน่งนะคะ ตามรายงานของสื่อ อี เอส พี เอ็น นะคะ ได้ระบุไว้ว่า แม้แมนยูนะคะจะมีนักเตะเข้ามาใหม่หลายคน แต่การขาดผู้เล่นหมายเลขเก้าที่ไว้ใจได้ยังคงเป็นปัญหาที่น่ากังวลอยู่ ในขณะที่ทีมแมวมองยังคงพิจารณาตัวเลือกอื่นๆอยู่ แต่ก็ไม่ได้รับประกันเลยนะคะว่าดีลอ่ะจะประสบความสำเร็จก่อนกำหนดเส้นตายเพราะอย่างที่เรารู้กันนะคะทุกคนตลาดซัมเมอร์เนี่ยอีกไม่กี่วันก็จะปิดแล้ว ไม่รู้ว่าจะเป็นไปได้ไหมที่แมนยูจะได้กองหน้ามาเพิ่มอีก ซึ่งความคืบหน้าที่เป็นรูปธรรมนะคะ ดูเหมือนจะมีข้อจำกัด และตอนนี้สโมสรนะคะกำลังดำเนินงานความเป็นจริง ว่าสโมสรเนี่ยอาจจำเป็นต้องเดินหน้าต่อไปกับทีมชุดปัจจุบันที่มีอยู่ เว้นแต่ว่าจะมีความคืบหน้าเกิดขึ้นเร็วๆนี้ ซึ่งอันนี้มันเป็นไปได้ยากมากๆเลยนะคะทุกคนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะต้องเผชิญปัญหาแรงกดดันในการแก้ไขปัญหากองหน้า ข้อตกลงแลกเปลี่ยนที่เป็นไปได้กับเชลซีในกรณีที่นิโคลัสแจ็คสันนะคะอาจจะย้ายไปโอลด์แทฟฟอร์ดเพื่อดีลแลกกับอเลฮันโด กานาโชกำลังถูกหยิบยกขึ้นมาพูดคุย แต่การเจรจานะคะก็ยังอยู่ในขั้นตอนเริ่มต้นเท่านั้นนะคะ ยังเราเนี่ยยังต้องรอดูว่าทั้งสองสโมสรเนี่ยจะสามารถตกลงเงื่อนไขกันได้หรือเปล่า แต่ถ้ามันเป็นในกรณีที่แบบว่าแมนยูได้แจ็คสันมาจริง แล้วก็แลกกับกานาโชไป อันนี้น่าจะมีโอกาสเป็นไปได้มากที่สุดนะคะ ในกรณีแลกเปลี่ยนตัว เพราะว่าในการที่ซื้อตัวมาเลยเนี่ย อันนี้อาจจะเป็นไปได้ยากนิดนึงนะคะ ในของสโมสรแมนยูเนาะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับข่าวแมนยูในช่วงนี้นะคะ ก็สำหรับใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดหัวใจกดติดตามเป็นกำลังใจให้หลินด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาทุกคนไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ